วันนี้เรามารีวิว SSD กันบ้างนะครับถ้าใครตามช anel ผมอยู่นะครับน่าจะทราบกันนะว่าในช่วงปลายปี2023ที่ผ่านมาเนี่ยผมได้นําเสนอข่าวไปหลายครั้งพอสมควรนะครับเตือนมาแล้วนะว่า2023ปลายปี2 0 2 4ต้นปีไปจนถึงปลายปี2024นะครับจะเป็นขาขึ้นของราคา SSD ตลอดนะครับเพราะว่าผู้ผลิต NAND Flash อะไรต่างๆเนี่ยเขาแบบเออเริ่มลดการผลิตแล้วนะเพราะว่าก่อนหน้านี้มันเป็นช่วงขาลงหลักๆทําให้ผู้ผลิตทั้งหลายเขาเจ็บตัวพอสมควรตอนนี้เขาเริ่มลดกำลังการผลิตและความต้องการ ตลาดมันเพิ่มขึ้นทําให้ต่อไปนี้ SSD นั้นอยู่ในราคาขาขึ้นนะครับไม่ว่าคุณจะดูเทปนี้ตอนเวลาไหนก็ตามนะครับผมได้บอกเลยนะว่าตอนนี้มันกําลังขยับขึ้นแล้วเพราะฉะนั้นถ้าคุณคิดว่าเออเป็นราคาที่คุณยังพอรับได้อยู่เนี่ยคุณก็ซื้อไปกนได้ไมิฉะนั้นมันก็อาจจะราคาขยับขึ้นมากกว่านี้นะครับตัวที่ผมออมาวันนี้นะครับก็จะเป็น Viper Gaming นะครับ Viper Gaming มันจะเป็นแบรนด์ในเครือเกมมิ่ง Gaming นะของค่าย p atriot หรือว่า p a t r i o t memory นั่นเองนะครับมีแล้วแต่คนจะเรียกนะคือถ้าจะออกเสียงนี่ก็ patriot แหบคนรักชาติอะไรอย่างเงี้ยน,นะครับส่วน p a t r i o t โอเคอาจจะเป็นเสียงที่มันออกมาไทยๆหน่อยนะครับตัวนี้คือ vp 4,300 lite นะครับกับราคาณเวลาที่ผมถ่ายตอนนี้นะจะอยู่ประมาณ2,000ปลายๆสำหรับขนาด1 t b นะครับแล้วก็ตัวนี้มันจะเป็น pti gen 4 x4 นะครับก็เหมาะกับพวกเมนบอร์ดสมัยใหม่ยุคปัจจุบันโดยที่เคลมความเร็วมาที่ประมาณ7,400เมกะไบต์ต่อวินาที อย่าง้รก็ตามนะครับเขาเขียนมาว่ารุ่นนี้หนเทนะส่วนสปีดตรงนี้เขาเคลมมาจากตัว2เทเป็นขนาดเล็กๆอยู่นะครับคุณก็ต้องมาดูใกล้ๆมันถึงจะเห็นนะครับพื้นฐานตัวนี้คร่าวๆนะครับมันก็จะใช้อุปกรณ์ภายในที่มันไม่ได้เป็นอุปกรณ์ไฮเอนอะไรมากนะครับแต่ว่าสําหรับสเปคการทํางานอะไรต่าง มันถือว่าทำได้ดีนะครับที่ผมบอกว่าไม่ใช่อุปกรณ์ไฮเอนด์อะไรมากเนี่ยเป็นยังไงนะครับพวกนี้มันก็จะเป็น DRAM-less SSD นะครับแล้วก็จะมีคอนโทรลเลอร์มันก็ไม่ใช่ของไฮเอนด์ N มากนะครับจะเป็นของค่ายแบบ Maxiotech นะครับแล้วก็ตัว NAND Flash นะครับจะเป็นจากทางค่าย YMTC นะครับเพราะฉะนั้นแล้วอันนี้ก็หลายคนอาจจะยังไม่ได้คุ้นของพวกนี้เท่าไหร่นะครับแต่ก็แน่นอนนะครับด้วยความที่ราคามันประหยัดกว่าคุณลองไปดูไอ้พวกค่าย เจ้าตลาดจากฝั่งแบบโลกตะวันตกสิฮะถ้ามันเป็นชิปพวกนั้นคอนโทรลเลอร์ของเขาแนนแฟลชของเขาสเปกประมาณนี้ราคามันจะโดดกว่านี้ไปอีกเยอะเลยนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้มาดูกันฮะสำหรับ a t r i o t Memory v p 4,300 l i g h ตัวนี้ว่ามันทาประสิทธิภาพได้ดีแค่ไหนครับเดี๋ยวเรามาแกะกล่องพร้อมกันนะครับจริงๆแล้วจะเรียกว่ากล่องก็ไม่ได้นะครับเพราะ SSD ีพวกนี้มันก็ไม่ได้กลุ่มพรีเมียมถึงอใครต้องมีแพคเกจิ่งอลังการอะไรนะครับมันก็เป็นแค่แบบกระดาษแข็งที่แบบแปะไว้ตามช่องห้อยๆตามชั้้้้นนนนวาางงงงขออรเฉยะัับบแลลกก็ดหจถึ สเปคนิดหน่อยนะครับว่าตัวนี้มีความจุให้เรื่องแต่500กิกถึง4เทนะครับแต่ว่าไม่แน่ใจนะในไทยเอาขนาดไหนเข้ามาบ้างนะครับเพราะจากที่ผมเช็คเว็บของทาง a s s e n t Resources เนี่ยซึ่งเป็นผู้นำเข้าจะจจำหน่ายตัวนี้นะครับเขาบอกว่ามีขนาด1เทและ2เทนะราคาที่2990ถึง4590บาทนะครับร 4. เรื่องประก,รกันก็ถ้าเห็นโลโก้ a s e n t ก็หายห่วงนะครับค่ายนี้ถ้าใครเคยใช้บริการประกันเขาก็น่าจะรู้นะครับว่าประกันดีนะครับเดี๋ยวการแกะออกมานี่ผมแกะไปแล้วนะเพราะฉะนั้นก็ดูได้เลยนะครับจริงๆถ้าคุณแกะครั้งแรก ลอกกระดาษกว่า2ชั้นแล้วก็เอาคัตเตอร์กรีดตรงนี้ดึงมาแต่น,นี้ผมทาไปละโดยที่จะให้แพคเกจจิ้งดูเสียหายน้อยสุดเพราะว่าเดี๋ยวต้องส่งคืนเขานะครับมาดูหน้าตาตัว SSD กันนะครับตัวนี้ฮะมันก็เป็น m.22280 ธรรมดานะครับก็คือ22มิลแล้วก็80มิลนะครับในด้านนี้นะครับพูดง่ายๆก็คือ SSD มาตรฐานที่คุณใส่โน้ตบุ๊กหรือว่าใส่เมนบอร์ดทั่วๆไปได้นั่นแหละยกเว้นพวกวนี้พีซีอันนี้ไม่แน่นะแต่ว่าส่วนใหญ่กกก็ยยยััังงงงงไไดดดด้้้้้เเเชชช่่่่่่นนนนออออออาาาาาปวววววข2800 M.2 แแลลคคุุณณูมรรบ PCI เจน4 X 4หรือเปล่าถ้าไม่ถึงก็อาจจะวิ่งไม่ได้ตามสเปคนะครับเพราะฉะนั้นก็ดูด้วยนะครับว่ามันถูกต้องตามสเปคหรือเปล่าแต่ว่าสมัยนี้ถ้าเป็นคอมที่ยุคใหม่ๆปี2ปีอะไรเงี้ยนิดๆหน่อยๆนะครับคุณสามารถใส่ได้อย่างแน่นอนนะครับดีไซน์นคร่าวๆนะฮะจะเห็นว่า เป็น SSD แบบหน้าเดียวนะครับมันจะไม่มีชิป2ฝั่งแต่เป็นชิปหน้าเดียวนะครับแบบนี้คุณสามารถใส่โน้ตบุ๊กได้ไม่มีปัญหานะครับแล้วก็อัปเกรด PlayStation 5หรือว่าเอาไปใส่เครื่อง Play 5, ได้ด้วยนะครับตามที่เขาเคลมมาตรงนี้ว่า compatible with PS 5นะครับพวก SSD หน้าเดียวอย่างนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรแต่อย่างใดอยู่แล้วนะครับในเรื่องของพื้นที่นะครับส่วนด้านบนเนี่ยจะเห็นมีคำว่า Viper Gaming นะครับ VP 4,300 l i t e M.2 PCIe Gen 4 X4 SSD นะครับโดยที่สติ๊กเกอร์ตัวเนี้ยมันจะทำหน้าที่เป็น heat spreader ด้วย คุณดูดใกล้ๆมันจะไม่ได้เป็นสติ๊กเกอร์เพียงอย่างเดียวนะครับเพราะว่าเป็นสติ๊กเกอร์แบบแข็งที่มีเนื้อโลหะอยู่นั้นมันจะช่วยกระจายความร้อนของตัวคอนโทรลเลอร์แล้วก็ตัวแอนแฟลชให้ Flash, มันทั่วๆไม่ให้เกิดอาการฮีตซกอะไรอย่างนั้นนะครับตัว PCB เองเนี่ยจะเป็นสีดําแล้วก็ด้านหลังมีพวกซีเรียลเบอร์อะไรต่างๆอยู่นะครับแต่อันนี้ไม่ต้องซีเรียลเดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันดีกว่าว่าพวกคอนโทรลเลอร์อะไรเนี่ยเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวขออนุญาตแกะนะครับซซึ่่่่่งงถ้้้าาาาาาคุณืออออออไไปปยทยทนะทํนนนีีีะะะเเพรรววผมบกกกสตติ์ั มันเป็นสติกเกอร์เหมือนผสมโลหะโดยถ้าคุณแกะไปแล้วคุณจะแปะกลับเข้าไปไม่เหมือนเดิมนะครับแต่อันนี้เป็นวิวยูนิตไม่ซีเรียสขอแกะดูเฉยครับดูกันใกล้ๆชัดๆนะครับอย่างที่เห็นเลยว่าเนี่ยด้วยความที่เป็นโลหะนะมันก็จะแบบเออมีคราบเหงื่ออะไรขึ้นง่ายไม่เหมือนผู้พลาสติกทั่วไปนะนี่คือการพูดให้เห็นนะครับส่วนการแกะเนี่ยอย่างที่เห็นเลยข้างๆมีสีเงินๆนะครับเวลาแกะก็ระวังมันพุ่งเข้าไปเล็บคุณนะเจ็บตัวแน่นอนนะครับถ้าเข้าไปเล็บเนี่ยเคยกมันชะฮะอย่างีเห็นน็นนนัมเปโลหะจรริงงๆนนตี้เลย โอเคลอกออกมานะครับอันนี้จะเห็นว่าคอนโทรลเลอร์ของเขาเนี่ยมันเป็น Maxio รหัส MAP 1602นะครับซึ่งมันเป็นตัวแบบ DRAMless นะครับอันนี้ก็เป็น s s d ที่ไม่มี DRAM ภายในนะครับแล้วก็ในส่วนของเอ memory นะครับว็เป็น YMTC 2 3 2 L 2,400 MT นะครับโดยที่สเปคตัวนี้จริงๆแล้วมันก็มีแตกต่างกันตนั้งแต่1 t b 2 t b ททบแล้วก็4 t b ทนี่ก็เป็นเหตุผลที่ว่ามันยังมีจุดสำหรับวางชิปแนนชิปเมมโมรีเพิ่มเติมตรงนี้ในกรณีที่อาจจะเป็นตัวที่ความจุมากกว่านี้ก็วางตรงนี้เข้าไปฮะ ก็ก่อนที่ะหลายคนจะด่าผมนะครับว่าไอตัวนี้มันเอามาแกะซิงค์มาแปะกับไว้ไม่เหมือนเดิมแล้วมันจะทําให้เรื่องอุณหภูมิความร้อนอะไรผิดปกติหรือเปล่าก็จริงๆแล้วผมทําการทดสอบไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับแล้วค่อยมาแกะให้ดูเพราะฉะนั้นตอนที่ผมทดสอบเียผมยังไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับตัวมันนะก็ทําให้ผลการทดสอบน่าจะโอเคนะครับหลักๆแล้วนะครับตามสเปคนะฮะตัว1นึ่งเทเนี่ยฮะมันจะมีซีเวนเชียลเรตที่เจ็ดพนี่ร้อยนะครับก็ตามที่เขาเคลมมานะครับแต่จริงๆแล้วมันก็อาจจะวิ่งมาถึงนครับแล สองเทชิวเคานเชียลไรท์อยู่ที่ no hehe, alive, 6ก0ันะครับก็จะสเปคแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับส่วนแรนดอมเรย์ดแอนด์ไรท์นะครับจะอยู่ที่1ล้านไอออปและเจ็ดแสนไอออปตามลำดับนะครับเอนดูแรนซ์ตัว1เทอยู่ที่800 t ้ w นะครับแล้วก็2เท1,600ส่วนตัว4เทเนี่ย2,000 t น w นะครับประกันก็ตามที่เขาหน้าเว็บเขาเคลมมานะก็เป็นประกัน5ปีนะครับเมดในไต้หวันตัวนี้ทีนี้มาเข้าเรื่องการทดสอบบ้างนะครับการทดสอบเนี่ยจริงๆแล้วนะต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่ามันขึ้นอยู่่่่กับเคครรือองทีุณใช้นะวา์ต อะไรประมาณไหนคอนโทรเลอร์ SSD แต่ต,ตัวเป็นยังไงนะครับอันนี้ถ้าคุณมาใช้ SSD กับตัว PlayStation 5ก็อาจจะไม่ได้สปีดตามนี้เพราะว่า ไอตัวการรองรับ SSD Patent เนี่ยมันอาจจะไม่ได้สเปคเท่าของคอมนั่นเองนะครับตรงนี้ผมใช้คอมพิวเตอร์มาตรฐานเทสเบย์ของผมนะครับก็คือ CPU Intel i9 1 4 9 0 K นะครับเมนบอร์ด MPG MSI นะครับ Z790 H T I Max WiFi นะครับอันนี้ก็เสียบที่ช่อง AM.2 4.0เช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวมาเริ่มกันที่ตัวอันนี้ก่อนนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Crystal Disk Info นะครับไอโปรแกรมเนี้ยมันจะสามารถแสดงรายละเอียดอะไรต่างๆครับว่าเราเสียบ SSD ถูกต้องไหมยุกการใช้งาน SSD เราเนี่ยใช้ไปเท่าไหร่นะครับก็อย่างที่เห็นเลยนะครับว่า host r i t d host write เราเนี่ยยัง0 GB กิไบต์นะครับ power on count 4แล้วก็ hour 0นะครับนั่นแปลว่าตัวเนี้ย เป็น SSD ของใหม่พิ่นแกะกล่องเลยนะครับแล้วก็ราร์โหมดวิ่งที่ PCIe 4.0 x4 ถูกต้องนะครับบนมาตรฐาน NVMe 1.4นะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่คะแนนของ CrystalDiskMark กันบ้างนะครับ CrystalDiskMark เนี่ยมีโปรแกรมมาตราฐานค่าเดียวของอันโปรแกรมตัวดูเมื่อกี้เลยนะครับเริ่มขนาดไฟล์1กิกนะครับจะเห็นว่าค่ารีะมาณ7,000กว่าๆค่าร้อยมาณ6,000กว่าๆไปปลายนะครับส่วนค่า Sequential Random ก็ตามรรทัดล่างลงมานะครับขยับไฟล์ขึ้นมาเป็นสาย2กิกนะฮะก็จะเห็นว่านี่เลยนะครับมีตกลงมาอยู่เล็กน้อยเหมือนกัน ไปถามว่าตกลงมาถึงขั้นที่แบบว่าใช้งานแย่เลยไหมประสิทธิภาพ ต่างกันเลยไหมไม่ต่างนะครับถ้าคุณไม่ดูเบนช์มาร์กเนี่ยตรงนี้ยังเรียกว่าไม่ต่างเลยด้วยซ้ำน,นะครับต่อมาเรามาดูในส่วนของอัตโตกันบ้างนะครับอัตโตนี้ก็จะมีขนาดไฟล์216แล้วก็ขนาดไฟล์ที่สาย2 g b นะครับเรื่องไป216นะครับก็จะเห็นว่าการาฟเนี่ยยังคงนิ่งอยู่นะครับอยู่ที่เารา, 6. 6 GB, าว6.6 g b ค่ารีดแล้วค่าไรมัน6.1กว่ากว่านะครับส่วนสา2 g นะครับก็จะเห็นว่าไม่ได้มีการตกแต่อย่างใดนะครับตัวนี้การาฟจัดว่านิ่งมากด้วยเช่นกันนะเพราะว่าบางตัวจะเห็นมีการสวิงของขนาดไฟล์แต่และส่วนมากกว่านี้ตัวนี้มันแทบ จะตรงดิบเลยนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ถือว่าเป็น SSD ที่มีคุณภาพใช้ได้เลยนะสำหรับตัวที่มันเป็นแบบเอองบประมาณระดับนี้นะครับทีนี้ต่อมานะฮะเรามาลองตัว Anvil Storage กันบ้างครับ Anvil Storage Utility เนี่ยมันก็ดูค่ารายละเอียดได้ครบถ้วนเลยผมขอไม่อ่านแต่ละส่วนนะเพราะว่าเอาจริงๆแล้วนะครับมันก็เป็น Utility การทดสอบ SSD ที่ครบครันอยู่แล้วนะคุณอยากดูค่าตรงไหนคุณมองเข้าไปได้เลยนะครับโดยที่คะแนนรวมว่าที่ประมาณ16,785ในส่วนของขนาดไฟล์สาย2กิกแล้วก็ 1G กิกที่24 0 0 0 330นะครับลองพพสดูเอานะครับว่าคะแนนแต่ละส่วนเนี่ยออกมาเป็นยังไงกันบ้างนะครับทีนี้เราทดสอบอันนี้เป็นการทดสอบ s s d แบบเปล่านะครับก็คือเสียบเข้าไปลองเลยนะครับแต่ว่าผมจะลองทดสอบอีกอย่างหนึ่งนะครับก็จะเป็นการทดสอบในส่วนของการเทส s s d ตอนที่มันเต็มอนะัจริงๆก็ไม่ได้เต็มสักขนาดนั้นนะครับแต่ว่าก็ก็เต็มเกือบสุดแล้วกันนะครับเพราะว่าถ้าเต็มสุดเลยจริงๆมันจะไม่สามารถเขียนอะไรลงไปได้แล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นการทดสอบโดยที่ผมเนี่ยจะมีการดัมมไฟล์ลงไปให้ขนาด SSD ทั้งหมดมี 931 g กใช่ไหมผมดัมไปถึง928 GB กนะครับก็จะเห็นว่าในส่วน Crystal Disk Mark เนี่ยทำคะแนนออกมายังถือว่าไม่ได้แตกต่างกันอะไรเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วอันนี้บอกได้เลยว่า SSD ตัวนี้เต็มหรือว่า โลง่งประสิทธิภาพก็ไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับต้องบอกไว้ก่อนว่าถ้ามันเต็มถึงขั้นขีดสุดจริงๆถึงขั้นที่แบบว่าเหลกิกะไบต์สุดท้ายแล้วเนี่ยก็เป็นเรื่องปกตินะครับที่การเขียนนั่นต่างอาจจะเขียนไม่ลงจนประสิทธิภาพร่วงก็เป็นไปได้แต่ว่าอันนี้ผมก็ทดสอบให้มันใกล้เคียงสุดก็คือ928จาก931กิกะไบนั่นเองครับส่วนอาโต้นะครับก็ยังคงทําได้ดีเหมือนกันนะครับโดยที่อันเนี้ยพอเราทําเต็มมาทุกอย่างแล้วนะครับเทสขนาดไฟล์206ก็ยังถือว่ากราฟทําได้นิ ช่วงไอดลตอนเราเสียข้อใหม่หมเนี่ยก็จะเห็นว่าตอนที่ดูดิสโทเแรกนะครับอยู่ประมาณ43องศาเซลเซียสแล้วก็ฟูลโหลดขึ้นมาประมาณ48องศาเซลเซียสขนาดที่มีการแบบโยนฟ้ายาวๆหลังจากการเทสแบบขนาดาย2กิกแล้วก็การดัมตัว SSD ไปเนี่ยผมดูอุณหภูมิอยู่นะครับประมาณ48องศาเซลเซียสไม่เกินนี้ฮะก่อนจะไปสรุปกันนะครับถ้าใครชอบคอนเทนต์แนวนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กด s u b s c r i b e และสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยครับ โดยรวมแล้วนะครับก็ v i p e r Gaming Vp 4,300ไลท์ตัวนี้ก็จะเป็น Dramless ที่โอเคเลยนะครับคุณภาพกับราคาถือว่าจับต้องได้นะครับประกันดีด้วยนะครับความทนทานเป็นยังไงนนี้ไม่รู้นะเพราะผมก็ไม่ได้ใช้ยาวๆสินะแต่ว่าเรื่องผลเทสเรื่องประสิทธิภาพออกมาเนี่ยถือว่าทําได้โอเคนะครับกราฟค่อนข้างนิ่งนะกับค่าตัวของเขาที่ไม่แพงนะครับถามว่าแพงไหมคือมันพูดไม่ค่อยได้นะครับเพราะช่วงนี้ SSD ราคามันก็มีการขยับอยู่ตลอดเวลานะครับถ้าคุณเทียบกับราคาเจ้าตลาดมันก็อยู่ในโซนที่ถูกกัน มันก็ประมาณ3000ักบวกๆใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้มันก็อยู่ประมาณ2,000ันปลาย,ลายๆก็เรียกว่าถูกกว่ากันนิดหน่อยนะครับแต่อันนี้ก็แล้วแต่นะว่าบางทีคุณอาจจะหากดโค้ดบนแพลตฟอร์มอะไรต่างๆ,ๆก็แล้วแต่ราคาที่คุณได้ไปนะครับส่วนตัวนี้ประกันก็ไม่ต้องมีปัญหาไม่ต้องห่วงอะไรนะครับเพราะเซนตี้ประกันค่านี้โอเคอยู่แล้วนะครับส่วนอื่นนะครับการใช้งานจริงๆเป็นยังไงระยะยาวเป็นยังไงอันนี้ต้องรอดูฟีดแบ็กจากผู้ใช้งานทั่วไปแต่ว่าจากการทดสอบเบื้องต้นของผมตัวนี้ผมให้ผ่านครับ